โดยกราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ สาวแหลมน้อยก็ตื่นเช้ามาก็พากันกินข้าวกินน้ำ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็พากันไปเก็บผักพี่น้อง แต่สาวแหลมน้อยบ่ได้ถ่าย ไปเก็บอยู่บึงพุ้น อยู่นอก อยู่บึงอยู่ท่งพุ้นแหละพี่น้อง อยู่แถวไฮ่แถวนาพุ้นแหละพี่น้อง ไปกับบ่าวพามี แล้วก็น้องลาตรี น้องแหล่ แล้วก็น้องสาวแหลมน้อยเนาะ ไปนำกัน ก็ได้ผักกันจองก็เอามาเฮือนแล้วพี่น้อง แต่ก็พากันมาลงน้ำเซพี่น้องบัดนี้ มาลงเซ แม่น้ำเซบั้งไฟที่แบบมีเฮือนซานประชาชนก็งอยอยู่เต็มตาฝั่งเซนี่แหละพี่น้อง สาวแหลมน้อยลงมาฮอดลุ่มเซแหละพี่น้อง ลงมาแม่น้ำบ่อนที่เพิ่นหาอยู่หากิน บ่อนที่เพิ่นใส่เบ็ดใส่มองหั้นแหละพี่น้อง บ่อนที่เพิ่นใช้น้ำเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา ดูดน้ำขึ้นไปเฮ็ดนาแหละพี่น้อง ภาคเบื้องนั่นก็เป็นอีกบ้านหนึ่ง แต่ว่าบ้านนั่นเป็น บ่แม่นหมู่บ้านเพิ่นบ่ได้ตั้งในแคมตาฝั่งเซเนาะ เพิ่นอยู่ในเข้าไปพู้น แต่เป็นไฮ่เป็นนาเพิ่นเนาะ อยู่ภาคนะ ภาคเฮือน ภาคสาวแหลมน้อยแล้วแม่นบ้านเฮือนเพิ่นตั้งตามตาฝั่งเซเลยเนาะ เทิงขึ้นไปทางเทิงพู้นแหละพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งนำกัน พากันมาขี่เฮือ หากบ่เห็นเฮือเดี๋ยวนี้ แล้วก็น้องสาวแหลมน้อยเพิ่นลงน้ำ คันแม่นลงงมกี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย แถวตาฝั่งเซก็ได้ สาธุพี่น้อง บรรยากาศแคมตาฝั่งเซ สมัยก่อนมันสิบกกว่านี้อยู่พี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้มีน้ำเทิน น้ำเขื่อนมาอะไรมันก็ขึ้นมาสูง แต่กี้มันอยู่ลุ่มกว่านี้เนาะ แถวตาฝั่งนี่งมกี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ถ้ามื้อใดน้ำบกก็งมกี้งมหอยก็ได้ ใส่เบ็ดใส่มอง น้องสาวแหลมน้อยเพิ่นก็ลงมาหาอยู่หากินอยู่เซพี้แหละพี่น้อง โอ้ ป้าได้เพิ่นขี่เฮือจักร ขี่เฮือหาง ป้า <laughs> เฮ็ดหยังนะ
เฮาน่ะมีแต่จ้องน้ำ
สบายดี พากันมาหลิ้นน้ำเซ ผู้บ่าวพอมีนั่งอยู่เทิงพู้นพี่น้องเอ้ย
ไปเอาให้ได้นะ
ไปย่างไปแล้วแหละ
อยู่ไส
อยู่ภาคฝุ่มตัวนั้นไป
อ้าว สิไปเอาให้ได้
ว่าเขาจะลอยน้ำไปก็ได้ น้ำเค็มเซ ลงน้ำก็ได้ ยามใส่มองก็ใส่ในนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เด็กน้อยก็
ผักเพื่อ เพื่อ
บ้านเอื้อยผักเพื่อ บ้านนั้นบ้านดงผักเพื่อ
แขวงหยังเกาะ
แขวงสะหวันนะเขต
โอ้ย นั่งอยู่ลุ่มยังบ่คัก ยังนั่งอยู่เทิง
ขึ้นมานั่งอยู่เทิงนะ มันจัง
เมืองบ่ผิด บ่แม่นแขวง
เมืองไชยบุรี
นั่งคอยน้ำเซ
นั่งคอยน้ำเซก่อนพี่น้อง
ลอยทะเล
มาแต่บึงแล้วก็ลงมาเซบัดนี้
มาลอยทะเลเด้อมื้อนี้
ทะเล ทะเลลาวบ่
ลอยสักอัน ลอยน้ำหัวบ่เป็นส่ำใด
ว้าว
อีหลีเลย
เอ้ย ผูกใส่เชือกเลย เชือกในเฮือหั่นเด้
เอาเพิ่นยามมองไม่ถืกปลาหยัง
ก็ถืกหลายหั้นแหละ ปลาหลายอย่าง ช่วงนี้บ่ถืกปานใด ช่วงปลาขึ้นหลายนะ โอ้ย จนได้หามองขึ้นหมดแล้ว ท้องปลาลายก็ลงมาใส่แถวนี่แหละ
เพิ่นยามจะว่าได้เนาะ
มันสั่นมองเพิ่นซื่อนะ สั่นล่างมอง ถ้าเอาเหือมาก่อน
ขาขี่เหือนะ
อืม
บ่เห็น
แต่ยังน้อยนะ
แต่บ้านไม่ถามเขาแห้งแล้วทำงานแล้วนะ เมื่อได้ประมาณครึ่งมื้อก็มา
มันเป็นไง
แต่น้อยๆจนลืมข้าว
แต่ยังน้อยนะเอ้ยนะ
อยู่บ่ได้
งมกี้งมหอยในเซนี่แหละ ใส่เบ็ดก็เคยใส่ใส่โมงก็ใส่ตะกี้
ป้าบ่ธรรมดาเด้อจ้ะนี่
พายเรือความเซ่ไปเลย
<laughs> บ่ธรรมดา
เอาตะกี้น้องข่อยบ่ทันใหญ่สำนี้หาบ่ทันเป็นข่อยน่ะไปหา
ได้ยินเสียงมาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วเรือมาแล้ว เห็นลงไปน้ำจากมันสิเปียก
เอาเบิ่งซื่อ
อยากลิ้นน้ำเลยบัดนี้ เราสิไปเอาเรือ
เออ
ไปเอาอีกลำหนึ่ง
อยู่ไสเฮือน
ถ่าตัวนะเรือจุข่อยนี่แหละ อันนี้เรือเขาเจ้า เด็กน้อยเขาก็พายเป็นเลยเขายังหมัก
อยู่บ้านเฮาเสือไข่ใส่ได้แนมเห็นใหม่เบิด
ใส่อยู่อันนี้กะ
อนาคตคงไม่มี
สมัยตะกี้เพิ่นก็กินได้
น้ำนี่นะ
แต่สันตะกี้มันก็บ่ทันมีน้ำเทินมาเด้บ่ทันมีน้ำเขื่อนมาฮอดพี่ เป็นน้ำแบบธรรมชาติหาธรรมดาแล้วเขาก็
แต่ว่ากว้างอยู่บ้านเจ้ากว้าง
กินได้ กว้าง กินได้ตะกี้
บ้านเฮาน่ะ บ่ได้กว้างได้ขนาดนี้
ตะกี้จะค่อยไปตักน้ำบ่อขี่เรือไปอยู่ภาคเซเบื้องนั้นมันสิมีน้ำบ่อ ไปตักน้ำ
ไปเรียนลงมา
หาเรือมาก่อน
ลงมาลีนนะ
พี่น้องน้องละตีอยากลิ้นน้ำ เราเคยเห็นน้ำที่
เปียก เปียกแล้ว
ตะกี้ไปโรงเรียนตอนยังน้อยถ้าอยู่โรงเรียนบ่เดือเฮียนนะอยู่ทางสุดผู้ บ่อยากกินน้ำเล่นลงไปเซเฉยในแต่บ่มีน้ำกินเด้ตอนตะกี้ผัดกินได้ตะกี้ เดี๋ยวนี้บ่กินบ่ได้แล้วแต่เขาใส่นะได้อยู่
แกจะเอากระยันเปียก
สมัยตะกี้ยังน้อยๆนะเขากินอยู่แถวบ้าน อันใดค่ะมันบ่มีน้ำอันนั้นเขากินน้ำอันนี้ตะกี้ เดี๋ยวนี้ก็กินบ่ได้มันบ่คือตะกี้ ลองงมมึงดูในนัตพังงมไป
เป็นอะไร
งมมามือลูบไปลูบไปลังเทือบก็เห็นกี้ฮะ
เอออยู่แบบนี้บ่
แม่น
มันเป็นต้นแบบ
ที่ภาคเซเบื้องนะว้าวบ่ฮู้จักกี้บ่ได้ <laughs>
บ้านเฮาบ่มีเพิ่นสิให้เฮาฮู้ได้แนวใด
งมไปมันก็มีแล้วมันก็เสียบอยู่ในขี้ดินฮะ
เอออันเป็นเหลืองๆแม่นบ่
เป็น หน่วยน้อยๆยาวๆคันลงเลิกๆก็หน่วยใหญ่
บ่ได้มีอะไร
มันบ่มีแถวนี้มันมีบ่อนอื่นแต่ตอนตะกี้น้ำเทินบ่ทันมาบ่ทันมีน้ำเขื่อนลงมาฮอดอันเซตัวนี้นะ อุ้ยเอามือกวาดซื่อๆก็ได้เอากระตาลงไปตักเอาอยู่หลุมก็ยังได้ตะกี้มันบ่ได้อึด
ใกล้สิเมื่อแหละพี่น้องลงมาหลินเบิ่งน้ำเซ่เฮือนบ้านเพิ่นเนาะบ้านเฮาบ่มี
<laughs>
<laughs> บ้านเฮามีแต่น้ำนอง
น้ำน้อง
<laughs> น้ำนองเดียวเขาเลย
น้องเดียวพะโลเนาะอยู่ตาทาน
ญาติกันอาบอยู่หั่นแหล้วเนาะ
เห็นอยู่บ่เลย
บ่ได้มีไหน ไปเห็น
เฮ็ดอีกด้วยฮะ
อยากเอาแค่นั้นจะลองเลย
<laughs> ยังมาค้ำโทรศัพท์ก่อนพี่น้องเลย
เฮ็ดลินเฮ็ดลิน
อาจจะตั้งไว้ซื่อๆหรือจะถ่ายคลิปนี่นะ
ถ่ายคลิป
มันคือมืดแท้สะ
มันเป็นอันนั้นได้เวลาไปตัดแล้วมันแจ้ง
เออ เออ
โทรศัพท์เก่าไว้นั่นนี่แล้ว
เอ้าของข่อยแห้งดึกดำบรรพ์ก็เจ้าดิ
โทรศัพท์ ไปเอาเฮือกับผู้พี่น้องเลยเดินเติบเนาะอยู่ทางผู้ ยัง ปลาคอใหญ่ก็มี
<laughs> ได้ว่ากันจองกับป่าพี่น้อง
ปลาคอใหญ่เพิ่นดูดน้อง มันใหญ่อีนี่เลยเนาะโตบักใหญ่
ให้เละสำขา
มาลองงมหน่อยแม่นี่
อู้หนาวเด้พี่น้องเอ้ยน้องละตีชวนลงท่าเฮืออยู่
ส่งก็ส่งหาส่งกันนั่นซ้ำ
มันอยู่ภาคนั่นพูน ยี่นะอยู่ภาคนั้นอู้หนาวย่า เบิ่ง อ้าวกติกะ
อย่าซะสิฮะเด้อ
บ่ได้ค่อยสิเอาขาลงไปงมเบิ่ง หนาวเลยพี่น้อง
แบบนี้เนาะแบบมาถ่ายเพลงนะคือสิค่ะเป็นแบบสาวผู้ไทยค่ะนะ
นี่บ่มีดอกแถวนี้
เห็นได้ทั้งหุ่นได้ละงมนะ
ได้อยู่บ่
ไอ้ถือละงมกินนี่นะ
ได้จักอันแหละ
ไปเบิ่งในขู่เด้ ลองไปเบิ่งดู
ได้มีอยู่บ่
ยังเบิ่งด้วยแหละ
บ่
อุ้ยมันนี่ม
มันบ่แม่
มันเป็นอะไร
ี
นหอยบ่เพิ่นเอิ้นมันอะไร
พี่ถ้าเขาหมุดเอามันจังได้นะมันเลิก
พี่ เออ
ถ้าเขาหมุดเอา
น้ำใสก็เลยอยากลงมาลิ้น
ถ้าหมุดเอาเด้อ เอามาส่งลำ เด็กๆไปเพื่อไอ้ก้าวไอ้ดาวอ้าว เดินงมกี้เด้อดาวเด้อ
อ้าวบ่มีแนวนั้นเนาะ
หมุดดูกี่ดาวนะหมุดดูกี้นะก้าว
ไม่ใช่ว่าผูกกระถาง
หมุดดูเด้อ
บ่มีอันแนวซาหัวนะเอามาอาบน้ำซาหัวเลย
หมุดดูดาวว่างมึงนะ มีกี้บ่
เชื่อว่าผูกกระถาง
โอ้เธอแท็กซี่ฉันน่ารัก
มึงน่ะไม่อยู่ฐานนะมันเลิกแล้วมันกันดอก
ป้าเฮือเพิ่นก็จนว่ามีแต่น้ำ
เฮืองามแห่งนี้เนาะ
เฮือเล็กลำนะ
ถ้าแต่มันบ่หัว
ป้าน้องละตีกระเปียกแล้วบัดนี้
อย่าโจ้ที่จะเอาเขาผัก
เอา
เด็กหน่อยก็พาย
อย่าโจ้
ขี่เฮือไปงมกี้พี่น้องเลย
เอาเฮือแล้ว
หมุดนะแม่ ไปหมุดบองมันมีกี้เนาะ
เด็กหน่อยก็พายเฮือเป็นพี่น้อง
กระทืนได้มาซีแล้วก็เอาง่ายมาทีเลย
เด็กหน่อย
ขี่เฮือ
เอาอันนั้นบ่เรียนในพายเฮือ ก็บ่แม่น
เอาพายทางนั้นก็ได้มันจัง
อันนี้จะเชื่อ
มันบ่มีไม้พายเด้
มาบัดนี้เปียกเบิดแล้วพี่น้อง
ยังไม่ยังใกล้สีลงเฮือนนี่
พายพายทางหัว
อาบน้ำลิ้นเลย
ยังไม่ได้แม่
บ่ได้อาบแบบนี้โดนเลย
ไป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 ขี่เฮือไป
ไป ป้าหน่อยครับ
เนี่ยปะจอดไว้เลยบ่ได้มาจักเถื่อมันกระจมเลย
ล่าง
บอตั้งแต่ ป้าขึ้นเซปีหนึ่งแล้วมันจะดอก แต่ว่าทางเทิงมันไปอยู่หาดอกมันไม่ย่าง มันมาต่อซื้อ
โหดไหม
เรือไม่ยาง
ทางลมเป็นไม้เปื่อย
ล้างขี้ต้มก่อนล้างขี้ต้มก่อน
อันนี้มัน
สิได้ไปงมกี้พี่น้องเลยสิได้อยู่บ่กี้นะ
ว่ามันไม่ได้หัวแล้ว
พายเรือขึ้นเทิงเลย
ไอ้คุณน้อยนั่นแหละงมน่ะ
ว่างมเป็นบ่เนี่ย
เป็นได้เฮงเฮงเซียนหมดน้ำเลยเด็กน้อยแถวนี้ เขาเคยลิ่นแต่น้อย
อย่างนี้อย่างไรศีรษะที่ผม
ซาขี้ต้มออกดาวซะออกละ
ต้มยัดออกแค่ลงบนเรือ
น้ำซีพี่น้องผม
ความลงเลยกันไม่ได้เนาะเป็นนางเนาะ
ได้ขำลงเลย
ก็เป็นยัง
เรือลำนี้มันล่มจมบ่
ฮะ
ลำเฮานี่
บ่มันจมย้อนว่าขี้ต้มเข่าลงเลย
อย่าพาทำโตได้ขี่เรือก่อน
ป้าได้ขี่เรือ
อ้าวขึ้นโคกแล้ว เบิ่งเด้อเอาเรือออกก่อน
เข้าแล้วออก
เดี๋ยวยันออกก่อนจะพาดึง ให้ลานดึงเรือ
บ่ตาม
ไปไปไป
เฮ็ดทั้งอันนี้คือข้างโคก
ตีนจนเปื่อนไปเลย
ข้างโคกแล้ว
เอาไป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 
ลอยทางขางนี่ซื้อบไดเอาบริเอาเขาในเนาะ
มันจะกินจ้ะ
บ่พอมีนั่งท่าพี่น้องเอ้ยกับ
เอาออกนอก
เลยอยู่
น้องเล่
ไปก็เลยมันจะ
เป็นบ่ลงลิ้น เป็นยันเปียก
เอาหัวมันกับพังเห็ดทั้งนั้น
แถวนี้บ่ดาว
เรือ
แม่จะงมกี้อยู่วางใด
ดาวเห็ดตัวแล้ว
บ่ดาว งมวางใดกี้นะ งมมึงดูวางนี่นะ
เปียกอะไรพี่น้องทางนี้
ฮะ เรางมวางใด
อาบน้ำหลินเนาะ
น้ำมากเลยเฮ้ยงมโลดน้ำมากเลย
ไม่ได้ใช้วันนี้ก็เลยแถวนี้บ่
มันต้องได้หมดเลิกกันน้ำมากนะ เฮ้ยมาลินน้ำเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
ลอยเก่งเลยพี่น้อง
สิ ได้หน่วยหนึ่งเลยเด้นี่ มาแต่เหือเขา
มันเพิ่มอยู่
เลกี้
โอเค
ที่ทางแถวใดมัน
อันนี้กี้นี่
ว่าไก่แท้
อันนี้บ่
เด้
จะผัดบอกว่าจะต้นแบบนั้น
ก็แบบนี้
บ้านเฮาเอิ้นหอยกับกี้
กับกี้แบบนี้ก็มีแบบม้วนๆก็มีแบบน้อยๆยาวๆก็มีหลายแบบ
หอยกับกี้พัดกินก็แซ่บเลย
น้ำขึ้นหรือน้ำลงดาว ของ
ไป
ว่าสิงมกี้เวลาเพิ่นว่าน้ำมันมากที่เพิ่นหนาวแล้วพี่น้องมื้อนี้อากาศหนาว
นอกของเรา น้ำมัก
เป็นอย่างนี้
กระแดดอยู่มันหนักหนาวหนาวเลย เอาหมดลองเบิ่งดูนะเด้ๆบ่ถึงหมดเลยฮะ
หมุดทางนั้นก็หมุดผักเนาะ
เอาเขาเลยบ่ได้ลงดอกพี่น้องเลย หนาว รอให้แต่คนลง
รอได้มันลง
รอให้แต่บักน้อยๆนี่น่าลง
น้อยกลับมาทาง เด็กน้อยก็ลงคัก
พูดแล้วจังว่าว่างนี่พี่ มาลงมาลินซื่อๆพี่น้องเอ้ย มันอยากหนาวๆนี่
มาหุบ
เปื่อนหมดเลย
พักบ่ดาว ลงดูแล้วเนาะแม่เพิ่นพามางมกี้ดู
ทางผิด
เสื้อ
ไปเรื่อยๆนี่ก็ซอดพูดเลยพี่น้องซอดธาตุพนม ออกหัวออกด้านปักเซซอดธาตุพนมพูดเลย
ขึ้นแม่เฮือนนะ โย่นี่ ที่โค้งกับพุ่นโค้งกระทา
ว่าพอมีอยู่พู
เสียโย่ออกนอกโค้งกระทาขึ้นนะ
ขึ้นนะไหม
มันเป็นยังอ๋อจะเฮ็ด
ขี่เฮือลิ้นซื่อๆพี่น้อง
โคตรโค้งไม่นี่
งมกี้กันหนาวแล้วบ่ได้ลง
โอ้ยเฮ็ดผูกกินกัน
มาไว้อยู่มาหน่อยผู้บ่าวพอมีมาขึ้นเฮือเลย
มาทางนี้เด้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไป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 
เอา ถือไปเอา
ยัง
เด็กน้อย
แห่งยังตี ไปน้ำเด้อสินั่งไปน้ำ
หนังธรรมดาได้นี่นะ
ฮะ
หนังธรรมดาแล้ววะ
อ้าวอยากไปแล้ว
ว้ายบ้า
ขี่ลิ้นแค่ๆนี่คือเนาะ
โอ้ยจุข่อยไปเดี๋ยวภาคเซเบื้องนั้นได้ไปงม
มันเป็นยังนอกเรือไม้มันบ่หล่น
อ๋อน้ำงาม
กี้นะ น้ำใส่ได้
เล็กน้อยกับขี่ลิ้นคือกัน
ไป
หนาวแล้วเด้อ
ขี่เรือได้จ้า ซอดพี่นะซอดท่าพนมพุนได้เกี่ยวออกผู้
ไปทาขนมเลยไป
ตะกี้เอื้อยข่อยไปเขาขี่เรือห่างไป
เอามาคนไหม เบิ้งนี่เพิ่น
พายก็บ่มี
มีแนวพาย
พายข้าวพายข้าวเอาเกือบพายควักข้าว
เออลืมเกิบก็มีเนาะโอ้ยมามาจ้ะ
ป้าผู้ภายนอกอยู่ผม
นั่งคอยไปได้เห็นเนาะ เพิ่นบ่กล้าลงมาเพิ่นว่า คิดว่าไปหอดนี่
เฮ้ยมันเป็นอันนั้นมันบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเขาเจ้าเคยแล้วนะ
เขาเคยแล้วเด็กน้อยเขาเคยหมดตลอด
ปาดตัว
กินแต่เกิด
เป็นนิดหน่อยเป็นใหญ่เนาะ
เอาลิ้นแต่ตะพังมัน
เป็นเคยอยู่เคยมา
สะพานสุดแล้วนี่
ปลามามันไปซื้อ
บ่พอมีมาขี่ลอยออกไปพุ่นดาวไปทำไมพุ่น
พูดแล้วน้องเลย
ผู้นั้นก็ไปว่าแต่แท้
อย่ามาจองคันนี้เด้อจองเรานี่เด้อ ไอ้มาขี่
มีแต่ผู้ลอยน้ำเป็น
ไอ้น้องแขกกับเบิ่งแน่
เขาเคยลิ้นแล้วนั่นพี่น้องเลยเด็กน้อย แถวบ้านนอกบ้านนาเฮา
มาตี
สิขึ้นเฮือได้จะตีเด้อสิขึ้นเฮือ สิขึ้นเฮือได้จะตี
ฮะดีจะติงเด้อ
เออขึ้นแล้วแล้วก็เช้าเช้าตีง
เออได้แล้ว
หาป้ายแบบนี้
ตรงขาย่าวน้ำลงอย่างเงี้ย
ขึ้นเฮือยันเฮือติง เขาก็ใส่เบ็ดใส่มองตอนเช้าบรรยากาศดีดีได้
สบายดี
ใส่อยู่
สบายด
สบายดีแหลม
มันีสายแล้วผมมีคนลงยาม
สบายดี
มานั่งเรือหลินอันบ้านแหลมเด้อพี่น้องเด้
ตอนเช้าเพิ่นก็ยามเบ็ดยามมองพี่น้องเอ้ย
อ
ตอนเช้าเพิ่นก็หายามเบ็ดยามมองน้ำก็จะเงียบกว่านี้พี่น้อง
มาให้ตะพังนี่แหละพี่น้องเอ้ยคนลอยน้ำเก่ง
ไปเลาะพังเอา
อันนี้ครัวอันนี้เป็นยังเซ่ยังนี่นะ
เสบังไพซอดใส่ธาตุพนมพุ่นได้
เซ่บางไฟ โอ้
ซอดใส่อันน้ำโขงธาตุพนมพุ่นแหละ
สาขาแม่น้ำคลอง
สอดใส่ถาดพนมพี่น้องเขาบ่ล่องไปถาดพนมบ่
<laughs> อิ๊ว
เพราะว่าเขาเอาแลมกับบ้านเขานะพี่น้องมันแบบ
เอาเรื่องเลยเด้เขาลิ้นแต่น้อย
โอ้ผู้น้อยๆทั้งหน้าเขานะ
แต่น้อยจนว่าใหญ่
อยู่น้ำเฮือเนาะ
แม่น
ไม่ได้พูดได้ว่าบ้านเรามีเซนี่นะ
<laughs> นี่หั่นแหละ ใส่เบ็ดใส่โมงคอยลงมาใส่กับน้องคอยแถวนี้แหละ
ตีสบายดีแล้วตี ตีนางหนา
มาใส่แถวนี่แหละพี่น้องใส่เบ็ดใส่มอง
เบิ่งสิเบิ่ง
ในเสือกเบ็ดเขานี่
สิเบิ่งกี้นี่
ผู้น้อยๆนะ
ลงมึงดูกี้ฮะ
ฮะ
อยู่ดาวลงมา
ไปพาอยู่เฮือนบ่ได้เอาลงมา
ทำเพื่อบริษัทได้ดนแล้ว
อันนี้ไปทางไหนเอเลมันทางหน้าพู
ทางหน้าพุ่นเอาเกี่ยวอ้อมไปผู้
อันนี้ไปทัดพนมบ่นี่นะ
แม่น มันก็ไปโค้งอยู่บ้านบุงนาวางพุ่นแหละนี่นะ
โอ้ เอาคืออันนั้นคืออันนี้คืออันบ่ไปแล้ว
เอาเพิ่นสิจอดงมกี้
สิไปทางใดตะ สิเบิ่งกี้นี่ สิเบิ่งกี้นี่
เบิ่งกี้นี่ก่อน โอ้ยหนาวเลยนะ
เอาเข้าพังเลยนะ
แต่เก่ามันหลายแหละ
ตัวไปดอกพวกดอกขม่าผู้
ไม่ใช่ดอก
เงานะผู้
ใช่ดอกขมา
แค่นี้เงานี่
ใช่
นี่เงา
ควักเข่าเลยไหม
เอาพวกข่าวแล้วติ
แล้วก็
ได้นี่นะ
เป็นไง
อยากเอาหัวเข่าทางนั้น เดี๋ยวถือหัวเข่าให้
เออ มันอ่อยอย่างนอกจะโพด
เอา
อยู่ไว้พูดจะค่อยขึ้น
เด็กกำลังเข่า
ใส่มองเราพังอีถือจะได้
ถึงเซบปลานี่นะ
ถือ มองสาม
มื่อนี้มาหลินเฮือนแรมพี่น้องบ้านแรม
ป้าคอยละอันเอาก็ลงไปถึงตึก ใส่มอง
แดดพี่น้อง
มาใส่กับน้องกับใส่เหล่าพังเลยพี่น้องเลย ตื่นเช้ามาแล้วก็มายามกู้เมื่อก็พอได้ปิ้งพอได้กิน
ตีลินน้ำเซเนาะละตีบ้านเขาบ่เคยมีเนาะนี่เนาะ
แม่มองนี้
ได้เฮือเพิ่นหายามมองนะ ตอนเช้าบรรยากาศมันสิอากาศมันสิบ่ล่มได้ตอนเช้าสบายกว่านี้
โมแม่นคิดว่าหอย
หอยมันเซรีน
มันลงน้ำเย็น
เอ้าเพิ่นลงงกี้วันนั้นนะ
นี่ไออยู่ฝั่งนั้น
ถ้าบ่ลงลุ่มมันก็
น้ำ
สองฝั่งขมวนสวรรค์
มันน้ำขึ้นมันจะบ่เห็นท่านขึ้นมา
ถ้าน้ำบกนี่กี้อยู่แถวนี้นะหลายนี่
โบกหลาย
ตะพังซีนี่
เขาก็อยากลงเด้อแล้วเอาเอาข่าวพังดู
หืม
น้ำมันเป็นด้วย
มาแม่นี่ อันนี้จังนั้นมันเวไปหันกับเขาหันกับลงเลย
น้ำติดคุณ เอา
ป้าน้องละตีลอยน้ำพี่น้อง
เจ็บ
<laughs>
ละตีเคยลอยอยู่เลย
เป็นเคยลอยน้ำอยู่พี่น้องเลย
เอาลอยมาละตี
โอ้อาเซย
บัวก็
ไอ้ทางหัวเลย
นักตรงเสือด้วย
ละตีลอยอะพี่น้องกู
บอกไป
ละตีลอยน้ำไม่ได้
เย็นมาละตี
เย็น
เย็นได้เล็กน้อยจนข้างสั่น
เป็นแข็ง
โอ้ละตี ลอยเลยแต่แล้วมาบนรถจันนะ
ไปหนาว
ก็อยากปิ้นหน้าไปพุ่นดิ
ปิ่นมาแล้วเลยสิเป็นหยังเฮือนี่นะบอลบลมดอกมันบักไงนี่ ปิ่นมาโลด โอ้ตะ
เขาเคยอาบเนาะน้ำซีเนาะ
แม่น น้องละตีน้ำเขาฮูแล้วบ่
เอาแล้ว
ตอนธาตุพนมหมดเลย
น้องอยู่ฝั่งนี้ไออยู่ฝั่งนั้น
ครัวบ้านดันปักเซพอ
เขานางไม่ ไปใช่นี่
ขี่กะลิ้น
นักส่งไปวันละ
ป้า
ก็เราจะพากันเมื่อเนาะ
ก็สิดึงคนนี้ <laughs> มอจะอยู่ไปใช้ แหม
<laughs> แหมน ป้าเราเย่ไข่หมดแดงพูได้ป่ะเย่หมดนะ ผมมี
ขาวๆเลย
มันไข่น้อยเนาะ
บ่มีเวียกพากันมานั่งเฮือเราสุภาพนี่ก็ได้
เอาเขาแก้มบอก
นางเฮือลิ้นนี่นะเข้าแล้วเนี่ยผูกทั้งนั้นเลยเสือกผูก เสือกน้ำเจ้า ผูกใส่เงาไม้ผูก
มาสิถ่ายรูปมัน
ป้าจะรีบเปียกกับบนุงเลย <laughs> พอหยอกกันพี่เดาป้าพอมีลงน้ำเลยผู
มาสิถ่ายรูปนะ
ลง ป้าถ่ายรูป <laughs> ป้าคืองามให้นางแบบนี่เนาะ
เอาไหมอ่ะ
น้อยก็ พากันมาขี่เรือลิ้นซื่อๆพี่น้องเลย ว่าสิมางมกี้หักน้องเพิ่นหนาวก็เลยบ่ได้งมมาเอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งแม่น้ำเซพี่น้องเลย ขี่ไปเรื่อยๆกับผู้ละไกลเติบอยู่กับซอดผู้ละธาตุพนมผู้ละพี่น้องออกใส่แม่น้ำโขงที่ ออกใส่จังหวัดธาตุพนม บ่อนที่เพิ่นเล่นเรือความธาตุพนมผู้ละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สำหรับน้อยก็สิได้ขอจบคลิปก็เด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่มาชมและให้กำลังใจบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้สำหรับน้อยก็สิได้ขอตัวกลับก่อน
การไปยังไงวะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ